มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครอบครัวน้องชมพู่กลับคำ ทำบุญไม่เชิญลุงพล หลังจากที่แม่น้องชมพู่นะคะได้ออกมาเปิดเผยถึงงานทำบุญหนึ่งร้อยวันน้องชมพู่ ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ล่าสุดนะคะนางสาวตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่า กำหนดการทำบุญหนึ่งร้อยวันน้องชมพู่นั้นเป็นช่วงเช้า เริ่ม เจ็ดนาฬิกาไปถึง แปดนาฬิกาถวายสังฆทานพระเก้ารูปค่ะ และถวายอาหารพระตอนเช้า เพราะว่าพระต้องฉันเช้า หลังจากนั้นทำกับข้าวเลี้ยงกินกันเองเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวค่ะ ไม่ได้จัดงานใหญ่ เรียกชาวบ้านใกล้ๆมากินข้าว โดยจะไม่มีการไปจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตนะคะ นางสาวตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่า วันแม่ปีนี้ไม่มีน้องชมพู่ ตนก็เหงาแล้วก็คิดถึงลูก เมื่อปีที่แล้วคือการกราบครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวของน้องชมพู่ค่ะ วันนี้ไม่มี เราเองรู้สึกเศร้าแล้วก็คิดถึงเขา ทีมข่าวพูดคุยกับนายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนคงไม่ไปร่วมงานทำบุญหนึ่งร้อยวันที่บ้านน้องชมพู่เพราะว่าถ้าตนไปแล้วครอบครัวเขาไม่สบายใจ ตนเองก็ไม่อยากไปในงาน แต่ตนจะไปทำบุญให้น้องชมพู่เอง แล้วก็ตนกลัวว่าถ้าไปบ้านเขาแล้ว ก็จะไปกระทบกระเทือนจิตใจครอบครัวน้องชมพู่ค่ะ นางสมพรหลาโพป้าน้องชมพู่เปิดเผยว่าสำหรับการทำบุญหนึ่งร้อยวัน ตนคิดว่าตนสามารถไปได้และคิดว่าจะไปร่วมด้วย แต่ลุงพลนั้นไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่า แต่ตนนั้นจะไปอยู่แล้วเพราะว่าคนในงานก็มีพี่น้องทั้งนั้น คงจะไม่เป็นอะไรที่จะไปร่วมงานค่ะ แม่น้องชมพู่ยังบอกอีกว่าในใจจริงๆแล้ว ตนไม่คิดว่าเป็นการเสียทั้งป้าแตนแล้วก็ลุงพลไปเพราะว่าตนเองไม่ได้ตัดเขาทั้งสองคนทิ้ง ไม่เคยคิดว่าพวกเขาไม่ใช่พี่ เพราะว่าเรายังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ความรักก็ยังรักกันอยู่ แต่ความห่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มีอะไรยังช่วยเหลือกันได้ แต่อยากจะให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของเวลาที่จะเยียวยาจิตใจค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม อยู่ๆครอบครัวน้องชมพู่กลับคำ ทำบุญหนึ่งร้อยวันไม่เชิญลุงพล อย่างไรก็ตามหวังว่าตำรวจจะสามารถจับตัวคนร้ายได้โดยเร็วที่สุดนะคะ เพื่อเรื่องราวความตึงเครียดจะได้ลดลงบ้างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ